อัปเดตล่าสุด 10 พฤษภาคม 68 สินเชื่อประชาชนต้อนรับเปิดเทอม ปิดชั่วคราว จะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะครับ คนที่กำลังขอสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมของธนาคารออมสินนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้แจ้งแล้วนะครับว่าได้ปิดให้บริการชั่วคราวนะครับ เนื่องจากมีผู้สมัครเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งโครงการสินเชื่อประชาชนต้อนรับเปิดเทอมวงเงินทั้งสิ้น 500 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ เต็มจำนวนนะครับประมาณ 50,000 รายนะครับ ทั้งนี้นะครับธนาคารนะครับจะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ 14 พฤษภาคม 68 นะครับ ดังนั้นนะครับให้เราติดตามข่าวสารและอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับ และกดติดตามช่อง Cyber Channel เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ